โอเคครับ วันนี้ผมมาแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมมาเล่นอีเวทนะครับ อีเวทนะครับ ผมมาเล่นอีเวท ผมมาเล่นอีเวทครับ สวัสดีครับ ผมฟาร์มของได้แล้วแหละ นี่ ผมขอโชว์ โอ้ย แหลก แหลก โอ้โห แหลกเลย โอ้โห จะหมดนะ ผมว่าต้องปรับกราฟิกลงนะ Berasa di sini.
I'm sorry. I can do this job. I won't fail like all my
เดี๋ยว 1 นาที
I can do this job. I won't fail like all my
โอเค
This job. I won't fail like all my previous jobs. Bartender anymore. I'm sorry. I'm sorry.
ไม่ได้ ไม่ ช่วยด้วย กระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้เลยกระโดดไม่ได้ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ทุกคนได้ยินเสียง เสียงผม ดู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  เอาเสียงคนอื่นมาฟังมาเล่น เสียงออกไปไกล ดูดูดิ ดูดิ ไม่ อะไร ไอ้จะดีจะ เสียง เพื่อไอ้ ไอ้ ไม่เงย ไม่เงย ไม่แค่ เข้าไปดีกว่า ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ถ้าไม่ได้ยินคอมเมนต์ด้วย เฮ้ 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 ดูเลยหาเลยตัดเสียง โอเคเอาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ ทำไปแล้ว อันใหญ่ทางโน้น จะเขาชื่อ ไม่ใช่ยังไง ใช่ไหม โอ้ย โอ้ยเว้ยเว้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โหถ่ายทางโอ้นี่ไงเจอแล้ว มาเกิดอะไรในท่อระบายน้ำเนี่ย โอ้อะไรนะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลย คิดว่าไม่
แค่ดับไป
ไอ้กูด้วย ขี้เกียจตัดต่อคลิป โปรดเป็นกำลังใจด้วย ถ้าผมไม่มีกำลังใจผมก็ไม่มีกำลังใจเล่นเกม เอาที่ได้ทุกคนดู เนี่ยโอเคครับ ให้ผมฟังแน่ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย หรือเปล่า เราอยู่แก้มได้เสียเด จะรอดแล้ว โอเคแล้ว ไปแล้ว ไปอีก ไปอีก เอ้ย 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 เอ้า ก็แค่วันใหญ่
ผมจะไม่พูดอีกต่อไป ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังใจทำคลิปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนอาจไม่เห็นผมลงคลิปนะ ผมไปสวนน้ำ โอเค โอเคเด้อ
โอเค ต้องรีบสวัสดีก่อนแล้วกันนะ กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ก็ได้ หรือจะไม่กด ผมขอให้กดไลค์ หรือไม่ก็กดติดตามก็ได้ครับ ผมขอ โอเคนะ โอเค คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ